อันห่อนี่ต้องห่อถุงยางสิน้ำบ่
ห่อถุงยางไว้ข้างในค่ะ
ครับ
มันเป็นถุงห่อฝรั่งแล้วบัดนี้เราก็ใส่กระดาษสองชั้นกันแสง UV
อืมครับ
ถ้าผู้มากรอบสิพอดีเลยฉีดน้ำหมักฉีดนมฮอร์โมนไข่ใส่ทั้งขีดทั้งพื้นลาดพื้นน้ำต้นทุนนี่ก็อันดับแรกนี่ก็ซื้อกิ่งนี่แหละถ้าเราดูแลดีเที่ยเดียวจบกิ่งย่อนๆจังซี่นี่เราห่อไว้นี่งามคักโพด
อืมหมากฝรั่งนี่ อ๋อนี่คือที่มันสิออกกันเนาะครับที่ออกเป็นหน่วยเนาะ
แม่น นี่สมบูรณ์ได้ดอกมันพวกนี้
อืม
นี่ ถ้ามีความตั้งใจก็มาเฮ็ดนำกันโลดมาปลูกคือกันนี่ล่ะบ่ได้ตัวดอกแต่อันทุกคนที่เพิ่นมาเห็นนี่เพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็มีแรงบันดาลใจเนาะมีแรงบันดาลใจเพิ่นก็ว่าอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดให้ได้คือจั่งซี้ใครเฮ็ดก็มันก็บ่นี่ดอกแต่ว่าคันเฮ็ดแล้วเฮาอย่าไปมุ่งมั่นคักหลายเฮ็ดแบบปล่อยใจปล่อยตัวแบบสบาย
ครับผมพบกับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ EP นี้ผมอยู่ที่สวนฝรั่งแม่ริมนะครับ เป็นการปลูกฝรั่งเพื่อสร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวจังใดจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
จากสวนฝรั่งแม่รินบึงฉิมขอนแก่นนะคะอำเภอเมืองตำบลบึงเนียมค่ะจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับแม่ซื้อเหรียญซื้อยังครับ
แม่รินค่ะ
แม่ลินเนาะ
ค่ะ
ครับมื้อนี้เดี๋ยวเสแม่ลินนะครับพายางชมสวนนะครับ ว่า
จ้า
ในสวนมีการปลูกฝรั่งแบบใดแน่นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ แม่ครับ อยู่ในสวนเฮานี่ปลูกจากชนิดครับ
ปลูกอย่างเดียวเลยค่ะ
ฝรั่งชนิดใดครับ
ปลูกแต่ฝรั่งกิมจูอย่างเดียว
ฝรั่งกิมจูนวะครับ
ถ้าอย่างอื่นมันลูกบ่ดก
ครับ
ลูกบ่ดกแล้วก็ ถึงมันสิออกตลอดปีแต่มันบ่ทนแล้งบ่ทนแล้งหน้าแล้งมันสิเวลาห่อไว้มันสิร่วง
ครับ
มันสิบ่คือกิมจู
เดี๋ยวมื้อนี้สิให้แม่ลินนะครับพายางในสวนนะครับเนาะ
ค่ะได้ค่ะ อันนี้เรากำลังเริ่มห่อใหม่
ครับ
เราเปลี่ยนกระดาษ นี่หน่วยเก็บก็มีบางๆที่บ่หลาย
ห่อโดนบ่ได้แล้วครับแม่
อันนี้ก็ เพิ่งห่อได้เดือนเดียว
ครับ
เพราะว่า45มื้อหรือ2เดือนมันก็สิเก็บได้เนาะอันนี้ ลูกก็สินี่กำลังอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ ตำนี้นี่ประมาณจักเดือนครับนี่
อีกเดือนหนึ่งจังสิเก็บได้รุ่นนี้
ครับ
เพราะว่ามัน
ฝรั่งนี่เขาสิเริ่มห่อช่วงอายุประมาณจักเดือนสิห่อได้ครับ
ลูกขนาดนี้ห่อได้แล้วค่ะนี่
อืม
นี่
ตำนี้คือเริ่มห่อแล้วครับ
ลูกขนาด แม่นค่ะนี่ห่อ
หลังจากนั้นก็สิห่อไว้แล้วก็สิมาเก็บจักเดือนครับจั่งสิได้เก็บ
ห่อไว้ ถ้าหน้าฝนนี่45มื้อ
ครับ
ถ้าหน้าแล้งนี่2เดือน เพราะว่าเขาให้น้ำ
อืม ครับ
นี่มันก็กำลังสิเริ่มเป็นลูกซ้ำนี่แหละ
อืม
อันนี้บ่งามปานใดเพราะว่า
ครับ
มันเป็นรุ่นที่เขา ล้างต้นน่ะนะเขาล้างต้นเขาทำความสะอาดต้นเพราะว่าเขาจะนี่เขามามุมนี่ก็ได้มาเบิ่งลูกที่มันพอเก็บ
อ๋อครับ ครับ อ๋อ ในการเลือกกระดาษห่อเนี่ยเราต้องเลือกจั่งใดครับ
ลูกที่ กระดาษห่อนี่เดี๋ยวนี้เฮาสิบ่ใส่กระดาษที่มีหมึก
ครับ
เฮาปรับเปลี่ยนเพราะว่าทางกรมวิชาการเกษตรเพิ่นสิบ่ให้มีหมึกเพิ่นสิให้ใส่กระดาษสีขาว
กระดาษสีขาวคือจั่งอันนี้บ่ครับแม่นบ่
จ้า แม่น
คือบ่มีลายบ่เถาะ
แม่นอันนี้มันยังปนกันอยู่เฮากำลังเก็บออกอยู่มันสิเป็นรุ่นของมันอยู่
อืม ครับ
นี่ลูกที่พวกพ่อ
ก็คืออั่นซุมลายๆแบบนี้ก็สิเลิกเซาใช้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวนี้มันยังบ่มีลูกอันโชว์พอปานใดดอกเพราะว่ามันกำลังเพราะว่ามันสิมีแตะรุ่นนะเฮาห่อใหม่
ครับ อืม ครับอันห่อนี่ต้องห่อถุงยางสินำบ่
ห่อถุงยางไว้ข้างในค่ะ
ครับเป็นหยังคือต้องห่อถุงยางครับแม่
กันแสง มันเป็นถุงห่อฝรั่งแล้วบัดนี้เฮาก็ใส่กระดาษสองชั้นกันแสง UV
อืม
เพื่อมันจะได้ขาวงาม นี่เฮาก็สิห่อแบบนี้
การห่อนี่ต้องห่อทุกอันเลยบ่ครับที่สิเก็บขายนี่
นี่ แม่น
ครับ
ต้องห่อแบบนี้แหละ เอาให้เบิ่ง อันนี้คือลูกนี่เก็บได้แล้ว
อืม เบิ่งจั่งใดครับว่าเก็บได้แล้ว
เพราะว่าเขาเหลียวเบิ่งมันขาวมันนี่มันฟูแล้วผิวมันฟูแล้วถึงมันสิลูกหน่อยแต่ว่า
อืม ครับ
รุ่นนี้นี่
อ๋อเบิ่งที่สีจั่งซี้บ่ครับแม่
แม่นลูกค้ามักขนาดเด้แบบนี้
อืม
เนี่ยรุ่นเนี่ย
ครับ
หาลูกต่อกิโลนี่
ครับซิมได้บ่ครับนี่
นี่ ได้
<laughs>
ใส่ยอดนิยมอันนี้เขาเอิ้นใส่ยอดนิยม
อ๋อแซ่บตั่วล่ะ
แซ่บบ่แซ่บจังใดบ่แซ่บสิขึ้นชื่อติเนาะ นี่อันนี้ก็อีกจักอาทิตย์หนึงก็พอเก็บถึงลูกสิเล็กแต่ว่า
อืม
ถึงลูกสิเล็กแต่ว่ามัน
อ๋อสีมันทันได้ฮอด
จ้ะแม่นแต่ว่าสำหรับผู้กรอบอันนี้
แม่นบ่ครับ อันนี้มันสิสีใสกว่าหน่อยหนึ่งเนาะ
ถ้าผู้มากรอบสิพอดีเลย
ครับ
รุ่นนี้
อืม
เนี่ย
ครับ
เก็บได้ถ้าผู้มากรอบๆนี่ นี่คือเขาสิเก็บวันอาทิตย์แหละนี่
ครับ
นี่
คือซุมนี้สิเตรียมเก็บวันอาทิตย์แม่นบ่
แม่นเก็บวันอาทิตย์นี่รุ่นนี่
ครับผม
ลูกใส่นิยมนี่
แม่มีเทคนิคจั่งใดเฮ็ดให้มันรสชาติแซ่บครับ
ใส่น้ำหมักฉีดนม
ใช้น้ำหมักธรรมชาตินี่บ่ครับ
แม่นฉีดน้ำหมักฉีดนมฮอร์โมนไข่ ใส่ทั้งฉีดทั้งพื้นราดพื้นน้ำ
อืมครับ
อันนี้เดี๋ยวสิเก็บ บ่ได้เอากรรไกรเข้ามาเดี๋ยวสิเก็บฝากตากล้องเลย
ครับ
ขาวกว่าคนขาย
<laughs> ครับ
<laughs> สวยงามแบบนี้
ซุมนี้3หน่วยโลเนาะแม่นบ่ว่าหั้น
ซุมนี้สิใส่นี่สิ4หน่วย
อ๋อ4หน่วยโล
4หน่วยโลแต่ว่าบัดนี้ลูกค้าสิว่าเต็มโพดเต็มแม่ลิ้นให้หา
ครับ อา
<laughs> แม่ลิ้นให้หาตังว่าแถมไปนำ
เออครับ
นี่
โลจักบาทครับเนี่ย
โลเดี๋ยวนี้เขาขาย35
คันขาย
บาท
โลหนึ่ง35 บาทเนาะ
แม่นเพราะว่าที่ว่าโ
ก็ตกหน่วยละ 10 บาทต่อคันแม่นบ่
ควิดนี่ล่ะเฮาก็เลยลดลง
อืม
ปีนี้ออกแบบว่ามันออกเป็นชุดแหมมัน
ครับ
บ่ออกแบบต่อเนื่องคือที่ผ่านมามันสิเป็นนำสภาพดินฟ้าอากาศเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับผม
มันก็เลยแบบบ่ต่อเนื่องให้เฮาคักปานใด
อืม
รายได้ก็เลยแบบ บ่เต็มที่เว้าซะหม้องมันแล้ว
ครับ
นี่ก็มาเบิ่งทางนี้นี่แหละมุมที่เฮาสิเก็บ
อ๋อ
นี่สวย
ซุมนี้นี่เก็บได้ไหมครับนี่
นี่สวยบ่ เก็บได้นี่ล่ะ
ครับ เบิ่งใกล้ๆเนาะ
เบิ่งใกล้ๆเลยนี่ นี่งาม
ครับ เออนี่ขึ้นหน่วยใหญ่แท้
นี่อยู่ก็มีจุดนิดหน่อย
ครับ มีจุดแล้วมันจังปลอดภัยครับ
จ้ะ <laughs> ไปขายไล่ๆนี่เห็นบ่
คันแมงมากินนี่แสดงว่าบ่คนก็บ่กล้ากิน
อันนี้ก็
<laughs> ครับ
ประมาณอีกจัก2 อาทิตย์ก็สิพอเก็บเขาเอิ้นว่านี่รุ่นกำลังเป็นเมา
อืม ไล่จั่งใดครับว่า ย่างมาเก็บจั่งซี้บ่แต่ละมื้อนี่
ย่างมาเก็บ
ว่าอันใดเก็บได้อันใดเก็บบ่ได้จั่งซี้แหม
จังสิเฮาเบิ่งมันสิเป็นตามลักษณะของต้นนำว่า ถ้าต้นมันบ่สมบูรณ์ปานใดนี่หน่วยน้อยๆมันก็สิเก็บได้
ครับ
มันก็สิพอเก็บจังสิก็พอเก็บแล้วนี่
อ๋อ
จะเก็บเลยเนาะ
ต้นบ่สมบูรณ์คือต้นที่มัน
นี่พอเก็บ
จั่งใด ใบบ่ออกนี่บ่ครับ
แม่นใบบ่เขียวบ่เปลือปลาหลา <laughs> เว้าสมองมันแล้ว
อืม ครับมันก็สิ ให้ลูกบ่ค่อยดีขึ้น
แม่น ลูกก็บ่ใหญ่
ครับ
แต่ว่า
แต่ว่าเก็บได้
ก็แบบนี้แหละดีเก็บเลยเก็บให้ตากล้อง
อืมครับ
นี่งาม
แม่ปลูกหลายปานใดบัดนี้ในสวนเรา
เดี๋ยวนี้ก็800
800ต้นบ่
แม่น
ประมาณจักไร่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็6 ไร่ค่ะ
ครับ
6 ไร่ก็กลัว งาม กิมจูจะมีเหลี่ยมนิดหน่อย ถ้าบ่มีเหลี่ยม ก็ถือว่าพันธุ์มันบ
บ่สมบูรณ์
่กิ่งปานใด
อืม
อันนี้คือ 100% ถ้าบ่มีเหลี่ยมก็คือมันจะกลายพันธุ์แล้ว
ครับ
นี่ถ้ารุ่น
เอามันกลายพันธุ์พร้อมบ่
กลายถ้าโดนไปมันก็กลายพันธุ์คือกัน
ครับ กลายพันธุ์เป็นอิหยังครับ
กลายพันธุ์เป็นมีเม็ด หลังจากวันนั้นมาถึงวันนี้
อืม ครับโอ้
งามอีหลี
สีนวลดีเนาะ
เก็บเลย แพ้ผู้บ่าว เลยสิเก็บให้ผู้บ่าว
ถ้าหน่าเสียตะกร้ามานำเนาะแม่เนาะ ครับ
เห็นคนรอบ่ได้เด้นี่ไม่เล่นแจกอย่างเดียวเด้
ใครตัวมาผู้เดียวอยู่ คันมาหลายคนสิบ่ได้หมดเป็นสวนเพิ่นบ่
ปล่อยให้เก็บเอง ลูกค้าหลายหลาย
ครับ
มาสั่งกิ่งเดี๋ยวนี้ สั่งลูกคือกัน
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามื้อนี้เขารับออเดอร์แล้วโทรมาพอดีน้ำมันมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเขาก็เลยบ่รับออเดอร์เพราะว่าเขาจะบ่ออก
ครับ มื้อนี้ได้จักโลแม่
มื้อนี้บ่เก็บคือมื้ออื่นมื้อตลาดแม่น
อ๋อบ่เก็บ อืมจั่งมื้ออื่นนี่เตรียมว่าสิเก็บจักโล
เก็บอยู่นี่ก็สิได้อยู่ประมาณจัก200 โลสิได้บ่
อืม 6,000พู้นตั่วคันแม่นบ่โลละ30
ก็สิ
บาท
ก็ช่วงนี้ก็แจกๆแถมๆกันกินไป
ครับ
อันนี้สำหรับวัยรุ่น
อืม
นี่ผิวสำหรับวัยรุ่นมันยังบ่ฟูคัก
ครับ
งาม อันนี้ก็สิบ่อันนี้บ่ทันนี่เพราะว่าเฮาหัวก็เจ็บเฮาหัวก็เจ็บแล้ว
ครับ
หัวก็เจ็บแล้วมันก็หัวก็แต่งกิ่งแต่งกิ่งก็บ่แต่งคือบ้านเพิ่นเด้
ครับ
มีโตเฮานี่ฟันเลย
อืม
เบิ่งร่องรอย
ครับ
ฟันออกเลย
เพิ่น
นำเลย
ปกติเพิ่นแต่งจั่งใดครับ
ปกติเฮาก็ตัดกิ่งที่เฮาบ่มักหรือกิ่งกระโดงออกเฮาสิบ่จงไว้คือสวนอื่น
อืม ครับ
สวนอื่นนี่สิเอากิ่งกระโดงไว้แล้วเพิ่นก็สิโน้มลงมาห่อแต่ของเฮาบ่เอา เฮาสิเอาแต่กิ่งที่มันหย่อนๆ แบบจั่งซี้
อืม
ที่มันหย่อนลงมาจั่งซี้เฮาสิเอาแบบนี้
ครับ
กิ่งสูงๆกระโดงสั่นเฮาสิตัดออกเฮาบ่พอใจเฮาก็เอามีดตัดออกเลย แฮ่งตัดแฮ่งแตก
ครับ
นี่มันเฮาสิเอากิ่งแบบนี้ไว้นี่เห็นบ่มันจะออกมาจั่งซี้ดอกมันจะออกมา
เริ่มปลูกที่แรกนี่โดนไปครับ
ปลูกที่แรกก็ แต่ปี48พู้นแหล้ว
2548
แม่น
แม่น
แต่ที่เฮาปลูกบักฝรั่งนี่มัน20 ปีแล้ว
อ๋อ 24 ปีผมนับผิด
แต่ว่าเฮาตัดฟังทางนั้นเฮาว่าให้น้องเขามาเฮ็ดเฮาก็เลยตัดออก
24 ปี อืมครับ
พอเฮาตัดออกเฮาก็มาปลูกใหม่เฮาก็เลยมานับใหม่
ครับแม่
นี่ทางนี้แหละ เบิ่งทางนี้บ่
แต่ก่อนนี่เป็นอิหยังครับสวนฝรั่งเฮานี่เป็นที่อิหยัง
เป็นสวนปลูกบักม่วง ปลูก
สวนปลูกบักม่วง
บักม่วงปลูกบักลำไยนี่ล่ะ
อ๋อ
บัดนี้
เป็นจั่งใดคือได้เซามา คือได้มาเฮ็ดทางนี้เอาเนี่ย
ที่เฮาเซาปลูกนี่มันปีละเทื่อมันบ่ตลอดปีมันบ่ตลอดปีคืออันนี้
ครับ
อันนี้มันมีรายได้ให้เฮาตลอดปี
อันนี้ขายได้หมดปีเลยแม่นบ่
ขายได้เบิดปีว่าแต่เฮาบ่ค้านห่อ
เอาเขา ครับ
เฮ็ดอันนี้มันก็ดีกว่าตัวซุมนั้นปีละเทื่อเนาะถ้าบ่หนาวจังบักลำไยคันบ่หนาวมันก็บ่ออกแหม
อืม
ออกแต่หน้าหนาวกับน้ำท่วมถ้าน้ำท่วมให้นี่มันออกอยู่เฮ็ดอันนี้ล่ะมันจังหลอกล่อให้เฮาขยัน
มื้อหนึ่งนี่
เก็บไปนำ
ต้องเฮ็ดอิหยังแหน่ครับปลูกฝรั่งนี่
มื้อหนึ่งก็ ถ้าเฮาบ่เข้ามาเฮาก็เฮ็ดถุงนี่แหละพับถุง
ครับ
พับถุงไว้ถ้าเขามาห่อเฮาก็มาห่อตอนเย็นตอนเช้าตอนเย็น
อืม ครับ
ตัดแต่งกิ่งไปนำห่อไปนำ
อืม เฮ็ดงานจักชั่วโมงครับแต่ละมื้อนี่
แล้วแต่มื้อยากมื้อง่ายถ้าเฮามีธุระไปข้างนอกเฮาก็ไป
ครับ อืม
ถ้าเฮาบ่มีเฮาก็คลุกอยู่ในนี่ล่ะถ้าบ่แดดถ้ามื้อจั่งซี้มื้อนี้บ่มีแดดเฮาสิอยู่เบิดมื้อ
ครับ อืม
ก็ระวังน้ำท่วมนำคือว่าละมื้อนี้ก็รอจั่งซี้ล่ะ
ครับ ขี้คร้านก็บ่เฮ็ด <laughs>
ขี้ คร้านก็บ่เฮ็ด
อืมครับ
นี่
จั่งต้นหนึ่งนี่ต้นเอาสมมุติต้นนี้ปลูกมาโดนไหมครับนี่
โอ้ยต้นนี้มันก็หลายปีแล้วป่านี่
อ๋อมันคือบ่ต้นคือบ่ใหญ่คันจั่งใดครับ
8 ปี9 ปีแล้ว เฮาตัดตลอดเด้
ตัดบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
8 ปี9 ปี12 ปี16 ปีแต่ละป่าเนี่ยบ่มีป่าหน่อยอายุ
ครับ อืม
มีแต่สาวแก่ทั้งนั้นสวนนี่มีแต่ฝรั่งแก่
ครับ อืมก็คือ
แต่เฮาก็บำรุงดี
ตัดไปเรื่อยบ่ให้เขาใหญ่ซี้บ่ครับ
แม่น
ตัดก็ออกอีกเพราะว่านี่ล่ะติ
ตัดออกมันสูงมันห่อลำบากมันห่อลำบากเฮาก็ตัดออกซะ
อืม ครับ
อย่าไป ยื้อสูงคักหลายมันอันตรายเก้าอี้มาง่อยมานี่ก็
ครับ อืมแสดงว่าปลูกเทื่อเดียวนี่ก็เก็บได้ตลอดเด้อท่าน
เดี๋ยวก็ ปลูกเทื่อเดียว แม่น
ที่เหลือก็แต่งเอา ตอนนี้เราอยู่โซนที่มันดกๆนะครับเนาะ
จ้าป่านี่เฮาเก็บแล้วก่อนเฮาก็ เริ่มห่อเริ่มเปลี่ยนกระดาษ
อืม
เริ่มเปลี่ยนกระดาษ เพราะว่ามันดกก็ห่อไว้หลาย
คันเราเก็บแล้วมันก็สิออกมาใหม่แม่นบ่ครับ
ออกมาใหม่ตลอด เพราะว่ามันมีดอกเด้
อืม ครับ
นี่เฮาเก็บแล้วมันออกมาเฮาก็ห่อตลอดเลยมีดอกตุ่มดอกบานคือให้เห็น
อ๋อ ครับนี่บ่จั่งซี้บ่ซุมนี้ก็สิ
นี่จั่งซี้ล่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีรุ่นแบบนี้
ครับผม
จั่งซี้ ก็มีหลายอย่าง แต่ละอันนี้มันกลายห่อแล้ว
ครับ
เฮาก็บ่เอาเพราะว่ามันเหลืองให้เฮาเห็นแล้ว มันเหลืองมันบ่สวย
อืม นี่คือบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ
มันบ่เขียวต้องอมเขียว นี่จังซี่แล้วเฮาตัดบ่ทันได้พอเดือนเด้นี่แตกขึ้นมาหนาคือเก่า
อืม
ถ้าน้ำบ่ท่วมนี่กิ่งย่อนๆจังซี่นี่เฮาห่อไว้นี่
ครับ
งามคักโพด
อ๋อนี่คือที่มันสิออกกันบ่ครับสิออกเป็นหน่วยเนาะ
แม่น นี่สมบูรณ์ได้ดอกมันพวกนี้
อืม
นี่
ครับ
เพราะเฮาเปลี่ยนกระดาษแล้วเฮาห่อไว้นี่กระดาษใหม่ที่เฮา นี่กระดาษที่ชุดแรกที่เฮาห่อไว้นี่ที่เฮาเปลี่ยนกระดาษนี่
ครับ ครับ
มันสิงามเห็นบ่
อืม
กระดาษอันนี้สิเฮ็ดให้งามนี่แหละที่เขาให้เฮาเปลี่ยนที่บ่มีหมึก
ครับเอาตก มาครับผมซื้อให้
ถนัดบ่
ได้อยู่ครับ แม่ครับสมมุติ จังผมอยากปลูกเนี่ยผมต้องปลูกจั่งใดต้นหนึ่งเนี่ย
ต้นหนึ่ง
เอาหยังมาปลูกเออ
กิ่ง อยากปลูกแบบใด
สมมุติอยากปลูกกินต้นเดียวนี่นะ
อยากปลูกกินต้นเดียว มันยากอยู่
ครับ
เพราะว่า บักฝรั่งนี่มันสิเป็นเพี้ย
อืม
มันสิเป็นเพี้ยแต่ว่าคันเฮาปลูกกินเฮาดูแลมันเฮาก็เอาน้ำยาล้างจานเอาผงซักผ้าอิหยังเฮาซี่แหละ
อืม ที่แรกก็เอากิ่งบ่ครับกิ่งตอนนี่บ่มาปลูกแม่นบ่
เอา แม่นเอากิ่งตอนมาปลูก
เอากิ่งตอนมาปลูกก็ ขุดหลุมลึกปานใดครับแม่
30 เซน
30 เซน
ท่วมเบ้ามันพอดี
อ๋อ
เฮาบ่ต้องขุดลึกเพราะว่า ธาตุอาหารมันอยู่แค่สองข้อมือเฮานี่มันบ่ได้อยู่ลึกขนาดนั้น
ครับ อืม
เวลาวิธีการปลูกอะเฮาบ่ต้องรองพื้นถ้าสวนอื่นเขาสิให้รองพื้นแต่ของเฮาบ่ให้รอง
ครับ เป็นหยังครับ
เพราะว่าต้นเขายังอ่อนรากมันยังอันนี้ต้อง ปลูกธรรมชาติซะก่อนปล่อยให้เขาออกหากินแบบ
อืม
ง่ายๆของเขาเฮาถ้าเฮาไปรองพื้นนี่เฮา ไปฉีกออกจากถุงดำอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
บางทีมันก็สิเหลืองตายจังซี่นะมันไปโพดปุ๋ยโพดหยังจังซี่
อ๋อ ครับ
ของเฮานี่มันอันนี้เขาก็เอิ้นว่า โรคราสนิมล่ะแต่ว่าถ้าหน่วยมันงามเฮาก็จะบ่ค่อยใส่ใจปานใด
ครับ
เฮาก็แก้ไปถึงมันบ่หายก็สร้างมันว่าแต่หน่วยมันโอเค
อืม
นี่ส่วนนี่ก็สิห่อหลายจักหน่อย แต่ว่าก็ยังบ่ได้เต็มที่ดอกก็ยังสิห่ออีกอยู่
ครับ
นี่ห่อสองรอบ
ครับ
ถ้าห่อสองรอบมันก็สิกลายเป็นว่าเก็บสองชุด
อืม
เก็บสองชุดแต่ว่าเฮาก็สิเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
เอาจังต้นนี้คือต้นน้อยกว่าหมู่ครับ ปลูกหรือว่าจั่งใด
อันนี้เฮาปลูกโชว์เพิ่งได้ปี3 เดือน
อ๋อ
มีอยู่30 ต้น นี่
ปลูกโชว์นี่คือปลูกโชว์ผู้ใดครับ
ลูกค้ามีแต่ถามว่าที่เพิ่นเข้ามาเนี่ยถ้าเฮาอยู่บ้านเนี่ยมื้อละ4 ชุด5 ชุดเนาะ
อืม
มาขอความรู้
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า2 เดือนห่อได้บ่3 เดือนห่อได้บ่เฮาก็เลยบอก
อืม
คันห่อมันสิบ่ตายติถ้าห่อแต่น้อยเฮาก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเลย
ครับ อันนี้ก็คือ ห่อแล้วบ่เนี่ย
แม่น ทางนั้นดินมันสมบูรณ์มันก็เลยต้นใหญ่นั่น
อืม
ทางนี้ดินมันบ่สมบูรณ์ปานใดมันก็เลยบ่นี่ขนาดปลูกพร้อมกันเด้นี่30
ครับ
ต้นจากต้นนั้นไปนี่
อ๋อคือ ต้นนี้กับนี่กับปลูกพร้อมกันพร้อมหมู่
ไปแถวนี่แหละ30 ต้น
ครับ
ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งนี่ได้ปี3 เดือนเด้เขาเจ้าไม่เห็นว่าป้าดบอกฝรั่งแม่รินปี3
อืม
เดือนคือเป็นขนาดคืองามขนาดนี้เขาเจ้าว่า
ครับ
มันงามโพดเพิ่นว่า มันก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังสงสัยมัน ความชำนาญของเฮาล่ะว่า
ครับเทคนิคพิเศษข
เพราะว่า เฮารู้ใจมัน
องไผของมันเนาะ
เฮารู้ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดแม่นบ่
ครับ ครับ
เฮารู้ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดมันสิใหญ่ไวจังซี่นะ
อืม
นี่ถ้าต้นจังซี่
ปลูกที่แรกเนี่ยไปเรียนรู้มานำผู้ใดครับหัดปลูกที่แรกเนี่ย
บ่มีคำปรึกษาจากผู้ใดเลย เอาความอยาก
อืม ครับ
เจ้าของอยากปลูกเห็นเพิ่นเห็นซุมอาปลูกก็ปลูกนำเพิ่นซื่อๆ
ครับ
ปลูกก็เฮ็ดไปก็คิดว่ามันบ่ยากดอก มันก็สิคือจั่งเฮาปลูกกินทั่วไปล่ะคือพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดอิหยังซี้ล่ะ
อืม ครับ
ก็
ครับผม
เลยเฮ็ดไปง่ายๆซี้ล่ะเฮาก็ศึกษาไปนำ
ครับ
นี่หน่วยงามพอห่อถ้าหน้านี้ก็ห่อรุ่นส่ำนี้เลย
ครับ
นี่
แม่ปลูกห่างกันส่ำใดนี่
อันนี้บ่แม่น2 เมตรนึงตินี่
2 เมตรมันบ่ต่อต้นมันบ่
แม่นเพราะว่า
2 คูณ 2อะเนาะ
ป่าซุมื้อนี้มันปลูกก่อนเด้ป่ามื้อนี้ปลูกก่อนบัดนี้เฮายังบ่ได้ความรู้
อืม ครับ
เฮาก็เลยปลูกทีพอเฮาได้ความรู้มานี่คือจังป่าคือจังอันนี้เห็นบ่ความห่าง
ครับ อ๋อนี่สิห่าง
ห่าง
ห่างกว่าอันทางหน้าเนาะ
แม่น
ครับอันนี้เท่าใดนี่2 เมตรบ่
โอ้ยอันนี้บ่แม่นบ่สองเด้ออันนี้บ่แม่น
นี่3พุ่นบ่
สามต้น
2กว่าแล้วเนาะ
ป่าที่เฮาปลูกใหม่ๆนี่เฮาสิปลูกอยู่3 เมตร
ครับ
เนี่ย
คันปลูกที่กันเป็นหยังครับเนี่ย
ถ้าปลูกที่มันก็งามที่แล้ว งามเราก็ค้านตัดค้านแต่ง
อืม
เพราะว่ามันงามเร็ว
มันสิใบนี่ตำกันจั่งซี้บ่
แม่นมันจอดกันเราก็สิมาหมุนอยู่หั่น
อืม <chuckles>
เอานี่
ครับ
หน่วยงามเห็นบ่
ไปย่างเบิ่งครับ
อู้ยอยากอ้าง เก็บได้แล้ว แต่ยังบ่ฟูปานใด
อื ม
ฟูอยู่แต่ว่าอมเขียวอันนี้
ครับอันนี้คือหน่วยใหญ่แต่ซุมนี้
หน่วยใหญ่ แล้วแต่
มันก็คากันไปแล้วเนาะ
จ้ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ตอนกันเนาะ ไปทางนี้เนาะเฮาเนาะไปทางพี่เนาะ
ครับผม
อันนี้ก็หน่วยใหญ่แล้วนี่ นั่นเห็นบ่
อืม
งาม นี่เก็บได้แล้ว
ครับ
อันนี้สิรสชาติดีบักขนาดคักเด้นี่
แม่นบ่
แม่น
ต้องเก็บแล้วคั่น <chuckles>
อันนี้งาหัก
ครับ
งาหักก็งามอยู่ ผู้ใดอยากปลูกก็ปลูกบ่ยากดอก
เอา
ปลูกบักฝรั่งอ่ะ
ครับ
มันของเฮ็ดง่ายๆนี่แหละค่ะคันเฮาห่อไว้หลายๆเฮาก็สิมีรายได้ต่อเนื่อง
อืม ครับ
รายได้ต่อเนื่องเฮาบ่ได้ไปต้องไปดิ้นรนเฮ็ดอิหยังดอกว่าถ้าเฮาดูแลมันใส่ใจมัน
อืม
ห่อ
อ๋อซุมนี้ก็สิเริ่มมีแต่ใบอั่นมีแต่อั่นกระดาษใสกระดาษบ่มีสีเนาะ
แม่น แม่นเพราะว่าเฮาเปลี่ยนเด้
ครับครับ
เขาบ่ให้มีสีกรมวิชาการเขาให้เฮาเปลี่ยนอันนี้ก็อีกจักเดือนหนึงก็สิบ่ถึงเดือนดอกนี่ นี่ชุดห่อก้อนนี่บ่ถึงเดือนดอกนี่เดี๋ยวก็พอเก็บแล้วนี่ นี่สิ้นเดือนนี่ก็เก็บได้แล้วนี่อาจจะบ่ถึงซ้ำถ้าน้ำมาท่วมมันก็สิใหญ่ไว
ครับ
แต่ว่าต้องนั่งเรือละบัดนี้นั่งเรือเก็บ <laughs> ห่อ
<chuckles> นั่งเฮียเก็บ
อันนี้ยังบ่หลายดอกที่เฮาห่อไว้นี่ยังบ่หลาย
ครับ
มันต้องหลายกว่านี้ อันนี้มันน้อย
อืม
แต่ละต้นนี่400 500ลูก
ครับ
กระดาษอันนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลดนี่ล่ะ
เดือนหนึ่งนี่เก็บประมาณจักกิโลครับแม่เฉลี่ยแล้ว
เดือนหนึ่งก็เก็บเดือนละอย่างหน่อยก็บ่หลุดดอก200กว่า
อืม 200ขึ้นเนาะ
250 260 200ขึ้น
อืม
แต่ว่าส่วนมากมันก็สิมีแต่300 400
ครับเป็นตันหมดตัวขันปีหนึ่งเอออาทิตย์
มันจังพอขายมันจังพอขาย
อ๋อ
ถ้าไป200เขาด่าแม่ โทรมาแม่ลินเอาไว้ให้แน่
<laughs> เอาพ่อขายเขาได้เลยสิ
เอาไว้ให้แน่บัดนี้เฮาแก่เขาญาติเอาในมือเฮาเนาะลูกค้าเนี่ยญาติเอาอยู่ในมือเฮาเลย
ครับ
บัดนี้เฮาบ่มีเวลาที่สิจัดใส่ถุงให้ ให้เฮาแล้วบัดนี้คือโทรมาแล้วจังซั่นจังซี่โทรมาอยู่แต่ว่าเฮาบ่มีเวลาเฮ็ดให้เนาะ
อืม ครับ ครับ
เฮามีแต่แก่บัดนี้ถ้าสิว่ามาจัดเอาลูกนั้นมาพุ่นนะลูกนั้นงามอยู่ในมือเอามาเอามาเพิ่นก็สิว่า
อืมแสดงเดือนหนึ่งนี่ก็ประมาณ ตันหนึ่งหรือว่า1,000ถึง2,000โลตัวคันแม่นบ่
ได้ดีอยู่ แต่ว่าบางคนก็ว่าคือบ่บอกกันต้นทุนแน่
อ๋อ
คือของเฮานี่ต้นทุนเฮาปลูกแล้วแล้วเลยแต่ที่แรกแม่นบ่
ครับ เอาบัดนี้ต้นทุนคือหยังการปลูกหมากฝรั่งนี่
ต้นทุนนี่ก็อันดับแรกนี่ก็ซื้อกิ่งนี่แหละถ้าเฮาดูแลดีเที่ยเดียวจบ
ก็คือบ่ได้ซื้ออีก
บ่ได้ซื้ออีก
บ่ได้ปลูกอีก
แม่น
อืม
ปลูกเที่ยเดียวแล้วเลย
ครับ
บ่ต้องหลายเที่ย
ต้นทุนปุ๋ยพวกนี้หลายบ่ครับ
ต้นทุนปุ๋ยยามันก็เป็นอยู่กับพื้นที่เด้บัดนี้ ทางเพิ่นอาจสิมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังจังซี่นะเขาเจ้าใส่มันก็สิบ่ได้ซื้อปุ๋ยเคมีหลายปานใด
อืม ครับ
ปุ๋ยคอกมันก็
แต่คันคนมีอั่น ปุ๋ยฝุ่นปุ๋ยคอกงัวปุ๋ยหยังซี้ก็
มันก็
ลดต้นทุนไปหลายแล้วนะครับเนาะ
ลดต้นทุนหลายแล้วมันก็อยู่ได้โดนบ่คือปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีก็ขึ้นลงตามท้องตลาดนั่นล่ะถ้าหน้านาก็สิแพงจักหน่อย
ครับ ครับ
ถ้าเบิดหน้านาแล้วจังซี่ก็สิลดลงจังยูเรียจังซี่เคยว่า700พอเบิดหน้านาแล้วก็สิลดลงเหลือ500 กว่า
อืม ครับ
ประมาณนี้บ่อาจจะบ่แพงเฮาก็สิบ่ได้ใส่ดูดอก ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยคอกผสมไปนำใส่น้ำหมักอิหยังของเฮาไปนำสิมันก็สิบ่ได้เปลืองปานใด
ครับ แต่มันก็เป็นแนวที่ดีเนาะเพราะมันปลูกเทื่อเดียวแล้วมัน
ปลูกเที่ยเดียวแล้วเลยการลงทุน
อืมอ๋อนี่บ่ของแม่ก็สิเป็นน้ำหมักแม่นบ่นี่ถังนั่น
แล้วมันสิ แม่น
คือเราก็น้ำหมักหมักเองเนาะ
แม่นเบิดอันโอ่งหลายๆนั่นก็สิ มีบักฝรั่ง
ครับ
ช่วงที่เฮาสิปรับเปลี่ยนกระดาษนี่ล่ะเฮาก็เลยบ่ใส่เคมีเฮาบ่ใส่พอเฮาบ่ใส่เคมีนี่มันก็เลย
อืม อ๋อนี่บ่ครับ
แม่น
โซนปุ๋ยเนาะ หมักก็คือเอาบักฝรั่งไอ้ของนี่เนาะหมัก
เฮา เอาอันนี้ล่ะ เอาบักฝรั่งพอน้ำมันอันนี้เฮาก็กรอง
อืม ครับครับ
เอาฉีดน้ำ เศษอาหารน้ำปูน้ำปลาอิหยังเฮาสิล่ะเฮาก็
อืมเป็นปุ๋ยได้หมดเนาะ
ค่ะ
ดีบ่ครับมาปลูกกันหมากฝรั่งนี่
ดี
ดีจั่งใดครับ
ได้อยู่บ้านได้เงินบ่ขาดมือมันบ่ได้ลำบากคือตะกี้คือลำบากแต่ลำบากแบบมีความสุขห่อไปจังซี่เดี๋ยวเห็นจังซี่คันเฮาก็ก้มเบิ่งโอ้มีแต่เงินตัวนี่เฮาคิดแม่นบ่
อืมครับครับ
อันนี้บ่ได้ร้อยผู้ใดปลูกนำเด้อเว้าให้ฟัง
เออ <laughs> เว้าสู่ฟังนะเว้าสู่กันฟัง
<laughs> เว้าสู่ฟังนี่มันเฮาเหลียวเห็นสิเห็นกระดาษจังซี่ ได้แล้ว พอเราสิตีไว้เลยืนี่ลูกละ7
อ ม
บาทถ้าห่อเราสิ
ครับ
บวกลบคูณหารไว้เลยมื้อนี้ห่อได้จักร้อยเราสิว่าเด้
อืม ครับ
เฮ็ดให้เฮาได้อยู่บ้านบ่ได้ถิ่ม
อืม
พื้นฐาน ของหมู่บ้านไปไสบ่ได้ไปรับจ้างนำโรงงานอิหยัง
ครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามีพอใช้พอสอยแม่นบ่ร่ำบ่รวยก็ยังดีดีกว่าอย่างอื่นปลูกอีหยังมันก็บ่คือนี่ดอกปลูกผักมันก็บ่คือนี่
อืม
ปลูกผักแล้วต้องรื้อใหม่ไถใหม่ปลูกใหม่จั่งซี้ล่ะ
อืม
อันนี้เที่ยเดียวจบคือเราเว้าให้ฟังนั่นล่ะนี่
ครับ นอกจากแม่ขายฝรั่งแล้วยังมีขายกิ่งตอนพร้อมบ่แม่นบ่
ขายกิ่งตอนนำกิ่งละ 38 บาท
อื ม เอาคือ38คือว่า30 40โลด
เราบ่เอากำไรหลาย
ครับ
<laughs> เราบ่เอากำไรหลายคือ เอาไปปลูกแล้วอยากให้ทุกคนปลูกแล้วอยากให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวจั่งซี้นะ
อืม
เป็นหยังทุกคนว่าคือบ่ว่า40โลดต้นเดียวเราก็ขาย38เป็นหยังคือบ่ว่า 40บ่อยากว่าอยากว่าจั่งซี้อยากว่าส่ำนี้
ครับ อืม ครับ เออ ครับ
ก็คือ มันเป็นสวนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราเอามาปลูก เราอยากได้2 บาทแค่นี้นะเราบ่อยากได้ไปเกินกว่านั้น
อืม
อยากได้กำไรแค่2 บาทเป็นหยังเราจั่งบ่ไปส่งตามต่างจังหวัดต่างๆที่เพิ่นให้เราไปส่งน่ะแต่ว่าเราบ่ไปเป็นหยังเราจั่งบ่ไปส่งเพราะว่า
ครับ
ค่าต้นทุนเราอิหยังมันบ่มีที่เราสิไปส่งเพราะว่าเราได้ต้นละ2 บาท
ครับ
แค่นั้น
อืม
ถ้าถามว่าเป็นหยังคือบ่ตอนเองบ่ตอนดอกตอนแล้วบ่ได้เห็นบ่น้ำท่วมอีกแล้ว
ครับ
หน่วยลูก ขายลูกได้ดีกว่าขายกิ่ง
อืม
ขายกิ่งต้องมานั่นอันนี้เวลาเราส่งไปต่างๆสิส่งไปทางต่างจังหวัดเขาสั่งจั่งซี้ต้องหาอันนั้นมาแพ็คมาหยังอีก
อืม
แล้วบัดนี้ ในการเดินทางนี่ก็เฮ็ดให้ กิ่งพันธุ์เสียหาย
ครับ
ก็ด่ากันเห็นบ่ เราก็เลยบ่รับเอาดอกในส่วนนั้น
อืม ครับ
เอาอยู่พอเพียงของเราส่ำนี้ล่ะได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
ครับ แต่ว่าคันให้ตอนเพื่อเอาเป็นความรู้ก็เฮ็ดให้ได้เห็นบ่ครับ
เพิ่น ได้ อยากตอนกลับมาเราก็สอนเราก็พาเฮ็ดพาเฮ็ดพาตอนแต่ว่าถ้าสิให้เราตอนเดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดแล้วอยู่สองเฒ่ามันเมื่อย
อืมครับเฮ็ดบ่ทันเนาะ
<laughs> มันเมื่อยมันล้า
แต่เก็บนี่ก็สิเก็บบ่ทันแล้วนี่ห่อบักหลายนี่
<laughs> เอาแบบนี้ล่ะดีกว่า
<laughs> ครับ เอาไปขายไสครับส่วนมาก
บึงแก่นนครตลาดสีเขียวตลาดกรีนมาร์เก็ตขอนแก่น
อืม
ทุกวันศุกร์
ครับ
แล้วก็อาทิตย์กับจันทร์อยู่ที่ เฟรรี่อยู่ห้างเฟรรี่
อ๋อแฟรี่ขอนแก่นนี่เนาะ
แม่น เวลากะคือกันเที่ยงเป็นต้นไป
ครับ
เที่ยงถึง1 ทุ่มแต่ว่าของเฮาขายเทื่อละชั่วโมง2 ชั่วโมงเอาไป300กะ สูงเวลาสูงสุดกะ2 ชั่วโมง
อืมหมด
เท่านั้นมาเร็วกะได้กิน
<laughs>
มันก็เลยเป็นว่า ร้านนี้มาช้าไม่ได้กินลูกค้าเว้าเองนั่นก็เป็นความภาคภูมิใจของเฮา
อื มครับ
<laughs>
เจ้าของสวนก็รู้สึกดีเนาะ
แม่น เฮาก็มีความสุขไปนำ
ครับ
ว่าลูกค้าติดใจเนาะ
อืมเป็นหยังครับคือติดใจสวนเราครับเนี่ย
ฮะ
เป็นหยังเพิ่นคือติดใจสวนเรา
เพิ่นว่ารสชาติมันบ่คือกัน รสชาติมันบ่คือของเจ้าอื่นเพิ่นว่ากินว่าหวานคือกันแต่ว่ากินจั่งใดก็บ่คือกันเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าแม่ก็ บ่ได้การันตีของเจ้าของเพราะว่า มันบ่ค่อยได้กินนะ
อืมครับ
บ่ค่อยได้กินหน่วยงามๆจั่งซี้ เสียดาย
<laughs> เสียดายบ่กล้ากินว่ะ
กินแต่หน่วยแบบ ขี้ลายๆจั่งซี้นะกัดคำหนึ่งซี้นะกัดคำหนึ่งแล้วที่เหลือนั่นก็คือเป็นปุ๋ยประมาณนี้แหละ
อืม อืมครับ
หน่วยงามๆสิบ่ได้กินคือลูกค้าดอก แต่ว่ามันก็สิดีคือเพิ่นว่าหรอวะเนาะ
<laughs>
เพิ่นจั่งเว้าเนาะ
ครับ คันบ่ดีเพิ่นบ่เว้าดอกครับ
เออ นี่มื้ออื่นบ่ออกตลาดดอก
อืมครับ แม่ครับสุดท้ายแล้วอยากฝากหยังกับ
อยู่
ผู้ที่อยากมาเฮ็ดคือเราเนี่ยครับ
ถ้ามีความตั้งใจก็มาเฮ็ดนำกันโลดมาปลูกคือกันนี่ล่ะบ่ได้ตั๋วดอก
อืมครับ
แต่อันทุกคนที่เพิ่นมาเห็นนี่เพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็มีแรงบันดาลใจเนาะ มีแรงบันดาลใจเพิ่นก็ว่าอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดให้ได้คือจั่งซี้ใครเฮ็ดก็มันก็บ่นี่ดอกแต่ว่าคันเฮ็ดแล้วเฮาอย่าไปมุ่งมั่นคักหลาย เฮ็ดแบบปล่อยใจปล่อยตัวแบบสบาย อย่าไปมุ่งมั่นว่าต้องเฮ็ดให้ได้ต้องขายให้ได้ต้อง
อืม
มาถึงสวนปั๊บเห็นหลายๆจั่งซี้ว่า เฮาจะไปขายไสอิหยังซี้เฮาจะฟ้าวไปคำนึงก็เลยบอกว่าลูกค้าทุกคนที่มานี่ ถ้าคิดว่าสิปลูกเอาไว้กินก่อนแจกพี่แจกน้องก่อน
อืม
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานซะก่อน อย่าสะฟ้าวว่าขาย ให้เขาเจ้ากินให้ติดรสชาติซะก่อนซิมให้แน่นี่มันกำลังออก
ครับ
กำลังห่อกำลังออก รสชาตินั้นเป็นจั่งใด บัดนี้คันเพิ่นว่าเป็นจั่งซั้นซี้แล้วเฮาก็ค่อยมาปรุงรสชาติใหม่ปรุงรสชาติพอได้แล้วก็เฮาก็จั่งเริ่มขายไป
อืม ครับ
เนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาหันมาปลูกอยู่ดอกถ้ามีที่มีทางมันจั่งบ่ได้หนีจากบ้าน
ครับ
คือเฮาเห็นสิเฮามีลูกหนุ่มๆแน่นๆก็ออกสวนหาห่อ ผู้เฒ่าก็พับถุงให้อยู่บ้าน
อืมครับ
ดีคือหยังนี่
อืม
<laughs> บ่ได้อันนี้อยากเบิ่งหนังเรื่องใดก็ได้เบิ่งนั่งพับถุงนี่
ครับ
มาห่อแต่ยามเช้ากับยามมื้อแลง
ครับ
ให้มาปลูกนำกันบ่อึดดอกตลาดเดี๋ยวนี้คนกินแล้ว เพราะว่าเบาหวานก็ต้องกินแม่นบ่ซุมื้อนี้
อืม
ราคาก็กันเองบ่แพงบ่ไปแพงคือไส้แดง
ครับ
เฮาเอาราคา คนรากหญ้าเฮานี่ล่ะอย่าไปเอาราคาสูงเอาพออยู่พออยากก็พอ
อืม
คนเฮาคำว่าสิรวยนี่เฮาบ่มีพื้นฐาน ต้นทุน ทรัพย์สินเฮาบ่หลายมันการสิรวยนี่มันรวยยาก ให้พออยู่พอกินก็พอแล้ว ถ้ามาเบิ่งสวนนี่สิพาอยู่แบบบ่แม่นพอเพียงดอกแล้วก็บ่เพียงพอ มันบอกบ่ได้น่ะมันบ่รู้คำว่าเพียงพอเป็นจั่งใดคันว่าเพียงพอบางครั้งก็งกอยู่นี่คันว่า
พอดีแม่นบ่ครับ <laughs>
พอเพียงก็บ่แม่นมันก็เฮ็ดหลายเกินขนาด
อืม
เกินกำลังเจ้าของมันเลยบ่มีพอเพียงกับเพียงพอสวนนี้ <laughs> เอาง่ายๆ
เป็นการพอใจซะไป
เอา
<laughs> พอใจเฮ็ดก็เฮ็ด
<laughs> มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะมันเลยบอกบ่ได้ว่า
อืมครับ
มันพอเพียงหรือเพียงพอจั่งใดเพียงพอหลายโพดพอเพียงก็บ่แม่นแม่นบ่
อืมครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่ริมนะครับที่พาย่างเบิ่งสวน
จ้า
ฝรั่งนะครับ
นี่แหละห่อขาวเปี้ยอยู่